สวัสดีครับกลับมาพบกับคินดะอิจิตอนคดีเสือดำจากรัตติกาลบทที่ 20 นะครับบทนี้จะมาต่อหลังจากที่คินดะอิจิรับงานจากคฤหาสน์โอกาโดะไปแล้วเรียบร้อยนะครับจะเป็นตอนที่ว่าคินดะอิจิเนี่ยเขากำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะไปสู่งานศพของยูกินะครับศพของยูกิเนี่ยถูกเคลื่อนเข้าสู่บ้านเซโจของนานาโกะเพราะว่าตัวนานาโกะนะครับเธอเป็นคนรับจัดการทำธุระต่างๆแทนพวกผู้ชายทั้งหมดเลยที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องงานศพนี้ตัดไปที่อีกด้านหนึ่งของบ้านเซโจนะครับซาดาโกะเนี่ยเป็นตัวละครใหม่นะครับก็คือเป็นหญิงสาวผู้รับใช้คุณแม่ของยูกิมาอย่างยาวนานนั่นเอง ซาดาโกะเนี่ยเธอมีความกระฉับกระเฉงอยู่มากเลยทั้งที่เธอเนี่ยมีอายุประมาณ60อยู่แล้วผมเนี่ยงอกอยู่ครึ่งหัวเลยทีเดียวแต่ก็มีรูปร่างที่ท้วมไม่ผอมแห้งนะครับช่วยทำให้ดูแข็งแรงแล้วก็ดูท่าทางว่าเธอเนี่ยอายุยืนแน่นอนหญิงคนนี้นะครับเป็นหญิงที่รับใช้มายาโกะคุณแม่ของยูกิเนี่ยมาตั้งแต่ก่อนแต่งงานกับยูสุเกะอีกซาดาโกะนะครับเธอมีลูกชายอยู่1คนแต่ว่ามีปัญหาไม่ค่อยลงรอยกับลูกของตัวเอง และเธอเองนะครับก็มีความรู้สึกว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยชอบหน้าตัวของนานาโกะเท่าไหร่นะเพราะว่านานาโกะเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นเจ้านายคนใหม่ของเธอนะครับเพราะว่าเธอต้องคอยรับใช้หลังจากที่คุณมายาโกะเนี่ยเสียไปแล้วก็เลยต้องกลายมาเป็นรับใช้นานาโกะแทนหลังช่วยคนจากบริษัทรับจัดงานศพเนี่ยเตรียมงานต่างๆจนเสร็จเรียบร้อยจนกระทั่งใส่โลงบรรจุศพตกแต่งสถานที่และงานจิปาถะต่างๆซาดาโกะก็เลยขอตัวหลบไปอยู่ในครัวนะครับแล้วนานาโกะที่กำลังอยู่ภายในงานศพนะครับเธอก็จู่ๆก็ได้รับข่าวจากริวทาโร่นะครับว่าเมียของริวทาโร่เนี่ยคลอดลูกแล้วเมื่อเช้าทำให้เธอเนี่ยอยู่ดีก็ตื่นตระหนกขึ้นมาอย่างตกใจเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นนานาโกะเนี่ยเธอก็ได้ออกไปจากประตูบ้านนะครับแล้วก็เธอก็พบกับว่ามีนักข่าวเนี่ยมาคอยยืนอยู่เต็มหน้าบ้านไปหมดเลยเพราะว่ายูกิเนี่ยเธอเป็นหนึ่งในเหยื่อที่เกิดจากชายชุดดำนั่นเองนะครับทำให้เนี่ยหลังจากที่เธอเดินไปหน้าประตูรั้วบ้านนะครับเธอก็เจอฝูงนักข่าวเนี่ยยืนออกันอยู่เต็มไปหมดเลยแต่อันที่จริงแล้วที่นานาโกะเนี่ยเธอจะออกไปด้านนอกเนี่ยเธอไม่ได้จะออกไปรับหน้านักข่าวที่มาอยู่หน้าบ้านนะครับเพียงแต่ว่าเธอเนี่ยมีนัดกับนักข่าวอีกคนหนึ่งที่อยู่ที่สำนักข่าวนะครับ ซึ่งในตอนที่อยู่ในงานเองเนี่ยเธอก็ได้มีปากมีเสียงทะเลาะกับยูสุเกะภายในงานนะครับเพราะเหมือนกับยูสุเกะเนี่ยพยายามจะบอกนานาโกะว่าอย่าไปหานักข่าวคนนั้นเลยแต่เธอเองนะครับด้วยความเกรงใจนักข่าวคนนั้นที่นัดเธอมาแล้วเธอก็เลยตั้งใจที่จะไปหานะครับทำให้ทั้งสองคนเนี่ยก็มีปากมีเสียงกันนั่นเองคนที่นัดหมายกับนานาโกะเนี่ยมีชื่อว่าชินซากุซึ่งเป็นนักข่าวโต๊ะข่าววัฒนธรรมหนังสือพิมพ์ไมอาสะ เธอเนี่ยนัดไว้ตอน 4 โมงเย็นที่ห้างสรรพสินค้าย่านกินซ่านะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอเนี่ยจัดแสดงผลงานของเธอเธอจึงจำเป็นจะต้องไปให้ทันเวลาหลังจากที่เธอไปถึงที่สถานที่นั้นนะครับเธอก็ได้ถามหานักข่าวคนนั้นกับทางประชาสัมพันธ์นะครับแต่ว่าประชาสัมพันธ์เนี่ยก็บอกว่า นักข่าวคุณชินซากุเนี่ยเดินชมภาพเขียนอยู่ นักข่าวคนนี้เนี่ยก็ได้บอกกับนานาโกะว่าเขาเนี่ยจะตั้งชื่อคอลัมน์ที่จะสัมภาษณ์เธอว่ารูปแบบงานสถาปัตยกรรมกับภาพเขียนแถวหน้านะครับ ซึ่งจะเป็นหนึ่งในคอลัมน์เกี่ยวกับการอ่านกับความรู้ของหนังสือพิมพ์ไมอาสะของเขานะครับ แล้วก็จะสัมภาษณ์แล้วก็เอาพวกภาพเขียนต่างๆของเธอเนี่ยไปลงไว้ในหนังสือพิมพ์ของพวกเขา แต่ในขณะที่สัมภาษณ์นานาโกะไปเรื่อยๆเนี่ย นานาโกะเองนะครับด้วยความตื่นเต้นที่ว่ามีคนจะมาขอสัมภาษณ์เธอเนี่ย เธอก็เลยไม่ได้สังเกตเลยว่าถัดไปอีกแค่ 2-3 โต๊ะเนี่ยมีหญิงสาวอยู่คนหนึ่งกำลังจับตาดูเธออยู่ ซึ่งคนนั้นก็คือคุนิโกะ เลขาประจำตัวของคินดะอิจินั่นเอง คุนิโกะเนี่ยนั่งจ้องนานาโกะอยู่ โดยใช้การมองผ่านกระจกนะครับที่สะท้อนผ่านโต๊ะที่อยู่ใกล้ๆกัน ช่วงเวลาเดียวกันคินดะอิจิเนี่ยเพิ่งแยกกับคุนิโกะก็กำลังตระเวนอยู่ในตรอกแคบหมู่2ย่านโกทันดะ แน่นอนว่าเขาเนี่ยไม่ได้มาเดินเล่นอย่างไร้จุดหมายเขาสอบถามคนเดินถนนอยู่ 2-3 ครั้ง แล้วก็แวะถามหนุ่มสาวยืนหน้าร้านขายผัก ในที่สุดเขาก็ยิ้มออกหลังจากเลี้ยวเข้าตรอกแคบแห่งหนึ่ง ริมถนนฟากตรงข้ามมีร้านโอเด้งแขวนโคมแดงคุ้นตา ลุงเจ้าของร้านคนเดิมที่ยืนอยู่ข้างเตาถ่านควันพวยพุ่งอยู่เนี่ย คินดะอิจิจึงเดินเข้าไปทักทายกับคุณลุงคนเดิมนะครับ แล้วก็บอกว่าสวัสดีครับคุณลุงวันก่อนเนี่ยขอบคุณมากๆนะครับที่เลี้ยงโอเด้งพวกผม ซึ่งในตอนนั้นคุณลุงก็จำคินดะอิจิไม่ได้นะครับ คินดะอิจิจึงบอกว่าอ๋อวันนั้นไงที่พวกผมมาพร้อมกับโรงพักธนากาวะหลายๆคนตอนคืนที่มีคดีฆาตกรรมโรงแรมวังมังกร ลุงยังเลี้ยงโอเด้งพวกผมเลย ลุงคนนั้นจึงจำขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เลยนั่งคุยแล้วก็ทักทายกันใหญ่เลยคินดะอิจิเนี่ยจึงขอสอบถามลุงเกี่ยวกับชายลึกลับที่วิ่งออกจากตรอกข้ามโรงแรมวังมังกรตอนนั้นนะครับ ในช่วงเวลาก่อน3ทุ่มราว 12 หรือ 13 นาที ลุงจำได้แบบนั้นใช่ไหม ลุงจึงบอกว่าใช่เขาจำได้เขาเป็นคนให้ปากคำแบบนั้นเอง แล้วคินดะอิจิเนี่ยจึงบอกว่าแต่พอตำรวจเนี่ยแย้งว่าเป็นไปไม่ได้ไอ้เจ้านั่นเนี่ยน่าจะกระโจนออกมาราว3ทุ่มเศษ ลุงเลยหันไปคว้านาฬิกาตั้งโต๊ะมาปรับให้ตรงกับตำรวจพลางบ่นเวลาว่านาฬิกาเนี่ยมันเดินช้าตอนนั้นนาฬิกาของลุงเนี่ยช้าไปกี่นาที ลุงจึงบอกว่าช้าไม่ถึง10นาทีหรอก น่าจะราวๆประมาณ8นาทีเอง คินดะอิจิเนี่ยจึงพูดขึ้นมาว่าถ้านาฬิกาช้าไป8นาที หักลบจาก 12-13 นาทีที่ลุงบอกตอนแรก แสดงว่าชายลึกลับวิ่งออกมาจากตรอกก่อน3ทุ่มราว4หรือ5นาทีสิ พูดง่ายๆก็คือเจ้าเสือดำเนี่ยไม่ได้ออกมาจากตรอกโรงแรมวังมังกรตอน3ทุ่มเศษ แต่ออกมาก่อน3ทุ่ม คินดะอิจิเนี่ยจึงบอกกับลุงว่าเรื่องนี้ลุงอย่าเพิ่งบอกใครเด็ดขาดหากจำเป็นผมจะบอกตำรวจเอง แต่ลุงห้ามพูดกับใครนะ ลุงก็เลยงงๆว่ามีอะไรเหรอครับคุณนักสืบ แต่คินดะอิจิเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะบอกความจริงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็บอกว่าหากตำรวจไขคดีนี้สำเร็จขอให้ภูมิใจได้เลยว่าลุงคือผู้ชี้เบาะแสสำคัญ แต่ในทางกลับกัน แล้วคินดะอิจิก็เงียบไปนะครับ แล้วก็พูดขึ้นมาอีกว่าหากเรื่องนี้แพร่งพราย ลุงอาจจะตกอยู่ในอันตราย คงได้อ่านข่าวหนังสือพิมพ์แล้วใช่ไหมครับว่าคนร้ายรายนี้เนี่ยมันโหดเหี้ยมแค่ไหน ลุงในตอนนั้นเนี่ยถึงกับกลืนน้ำลายแล้วก็บอกกับคินดะอิจิว่าเขารู้แล้ว ต่อให้ถูกจับฉีกปากเขาจะไม่บอกใครเด็ดขาดเขาสัญญา หลังจากนั้นคินดะอิจิจึงบอกลากับคุณลุงแล้วก็ขอบคุณคุณลุงนะครับทำให้ก็ปิดบทนี้ไปแล้วนะด้วยการที่ว่านานาโกะเนี่ยเธอก็ไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวคนหนึ่งแล้วก็มีคุนิโกะเนี่ยตามไปดูเธออยู่ไกลๆเพื่อเป็นลูกมือของคินดะอิจิคอยดูลาดเลาให้เธอนั่นเองส่วนคินดะอิจิเองเนี่ยก็กลับไปหาคุณลุงคนแรกนะครับที่เป็นเบาะแสสำคัญที่ร้านโอเด้งแล้วก็ได้เบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับด้านเวลามาทำให้ในตอนนี้เนี่ย เหมือนกับคินดะอิจิเขาจะรู้เบาะแสสำคัญแล้วว่า ใครคือคนร้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นกับโรงแรมวังมังกรเดี๋ยวเราก็ไปรอติดตามกันต่อใน EP ต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ